ดาราและอินฟลูเขมรออกมาเรียกร้องให้คนไทยนั้นสำนึกผิดหลังจากที่มีคนเอาหน้าฮุนเซนนั้นไปเป็นเป้ายิงปืนในงานวัด จากกรณีที่นายสมเด็จฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศกัมพูชาเนี่ยได้ออกมาโพสต์ข้อความ Facebook ออกลูกงอแงเขาบอกว่ามีคนเอาหน้าเขาเนี่ยไปแปะเป็นเป้าใน งานวัดของประเทศไทยจังหวัดหนึ่งแถวๆนั้นแหละเออทีนี้เขาก็บอกว่าเอ๊ะมันเป็นการกระทำที่ไม่มีอารยธรรมแล้วก็เลวร้ายที่สุดอะไรประมาณนั้นก็คืองอแงจะไปฟ้องศาลโลกก็ไม่ได้แล้วมีคนเอาหน้าไปทำเป้ายิงปืนแล้วฟ้องศาลโลกมันก็ ตลกซึ่งล่าสุดจากเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็ได้มีอินฟลูเอนเซอร์ชาวเขมรเนี่ยได้ออกมาทำคลิปเรียกร้องให้คนไทยเนี่ยสำนึกผิดแล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์ดังกล่าว <laughs> ทั้งนี้สมาชิกวุฒิสภาของกัมพูชาเนี่ยก็ได้มีการออกมาประณามพฤติกรรมดังกล่าวโดยระบุว่าเป็นการด้อยค่าความเป็นมนุษย์บ่อนทำลายความเคารพและก็ความเป็นเพื่อนบ้านที่ดีระหว่างไทยและกัมพูชาแหมทั้งยังมีการเรียกร้องให้ไทยใช้มาตรการอย่างเหมาะสมในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้ซ้ำขึ้นอีกเพื่อที่ทั้งสองชาติจะยังรักษาความเคารพซึ่งกันและกันและก็ความเท่าเทียมและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติวาซานเฮ้ยล่าสุดเห็นมีข่าวอะไรนะกินพิซซ่าแล้วออกมาขอโทษคืออะไรนะเอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมคิดว่ายังไงกับเรื่องนี้คุณจะออกไปขอโทษเขาหรือเปล่าหรือว่าคุณจะทำยังไงต่อไป